Like garfield Channel Present สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่ วัดช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราพาทุกท่านมา ไหว้พระขอพรนะครับ เกจิจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลวงพ่อทบ พระครูวิชิตพัชราจารย์ไป
ทุกอันเดียว อ่ะอันนึงอ่ะ เออดอกไม้อันนึง เทียนอันนึงเออดอกไม้อันนึง
เดี๋ยวไปไหว้รูปหล่อหลวงพ่อทบกัน หลังจากที่เราปิดทองไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิหาร ที่บรรจุสังขารหลวงพ่อไว้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน พี่ฟิวไป
ไม่
ไปให้อาหารปลา ไปไปไป
ไปตรงไหน
นั่นแหละเดินลงไปเลย
ยกขนมขึ้น ยกขนมยกขนมขึ้น
แล้วก็นอกเหนือจากที่มาไหว้สังขารหลวงพ่อ ยังมีพื้นที่ให้เราทำทานด้วย
ใช้ด้วย ระวังเรื่อง
ระวังโทรศัพท์ตกนะ ดูหัวมันเด็ก หัวมันแบบโอ้อย่างนี้เลยอะ
ในส่วนของวัดช้างเผือกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูบริเวณโบสถ์เก่านะครับ ที่เป็น โครงหินศิลาแลงที่เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่ เป็นโบสถ์เก่านะครับของวัดช้างเผือก สมัยกรุงศรีอยุธยา ร่องรอยของโบสถ์ ในส่วนของวัดช้างเผือกเดี๋ยวเราจะพรเท่านี้นะครับ แล้วหลังจากนี้เราจะพาทุกท่านไปไหว้หลวงพ่อทบองค์ใหญ่ที่วัดชนแดนอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อที่วัดชนแดนครับไป สำหรับทริปนี้นะครับ เราเห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งอยู่ที่สามแยกวังชมพูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สามแยกวังชมพูเนี่ยด้านซ้ายมือ ขาไปเขาค้อนะครับ จะมีพระพุทธรูปองค์สีขาวอยู่ทางด้านซ้ายมือ วันนี้เราพามาทุกท่านมาดูกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีนามว่าอะไรแล้วอยู่ใกล้ๆแล้วสวยงามขนาดไหนเราไปดูกันครับ ด้านบนเลยไป ตะกี้เราส่ง คน ขึ้นไปแล้ว เขาบอกว่านับได้100ขั้นพอดี ที่เราขับรถมานะครับ เราจะเห็นพระพุทธรูปองค์สีขาว อยู่บนเขานะฮะนี่เลยนี่เลย จริงๆแล้วที่เนี่ยผมเคยมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ลืมชื่อหลวงพ่อไปแล้วเดี๋ยวนี้ผมพาทุกท่านไปดูว่าหลวงพ่อมีนามว่าอะไร
ผีเสื้อ ดูดิหลายตัวด้วยสวยมากเลยอะ
คนกรุงเทพไม่เคยเห็นผีเสื้อ ถึงแล้วครับ
หลอมละลายเป็นแท่งเดียวกันนะ โอ้ ที่เคยไปเคยมามองขึ้นมาเห็นเลยพุทธข่าวโอ้
นี่คือพระพุทธรูปองค์สีขาวที่เราเห็นกันอยู่ ตอนเราขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ ส่วนหลวงพ่อหันหน้าไปทางด้านไหนนั้น ด้านนี้เลย สามแยกวังชมพู จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนพระพุทธรูปองค์นี้มีนามว่าอะไร เดี๋ยวผมหาก่อน สวยงามมาก เป็นพระพุทธรูปปางประธานพร เบื้องต้นนะครับพระพุทธรูปองค์นี้ที่ผมเคยได้ยิน ก่อนหน้านี้ที่ผมแจ้งว่าผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ ฉัตรด้านบนของหลวงพ่อเนี่ยไม่มี หลวงพ่อตั้งอยู่บนยอด
ราคะต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พูดน้อย ชอบการก่อสร้าง จะเห็นได้จากภายหลังที่ท่านได้อุปสมบทแล้ว ได้ทำการก่อสร้างบูรณะวัดวาอารามไปตามสถานที่ต่างๆ ท่านได้เป็นผู้นำการก่อสร้างพระอุโบสถจนสำเร็จเรียบร้อยไปถึง 16 หลัง
ในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็จะขอจบคลิปกันที่วัดชนแดนนะครับอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับ งั้นขอลากันเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับบาย